มาดูคำถามท้าทายข้อที่สองนะครับ พ่อปูกระเบื้องทางเดินหน้าบ้านแต่ละแผ่นยาว ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็โรยกรวดด้วยนะครับ ระหว่างกระเบื้องแต่ละแผ่นก็คืออย่างนี้ครับ กระเบื้อง นะครับ กระเบื้อง ทีนี้มีช่องว่างตรงนี้ก็โรยกรวดนะครับ กระเบื้องยาว ยี่สิบ เซนนะ แล้วก็การโรยกรวดอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตร โอเค ตามภาพนี้เลยครับ ทีนี้ถ้ากระเบื้องนะครับใช้อยู่ทั้งหมด เก้าสิบ แผ่น เห็นไหม ใช้อยู่ เก้าสิบ แผ่น เพื่อทำการปูทางเดินแถวเดียวเลยนะครับ ก็คือยาวไปอย่างนี้เลยครับ เขาถามว่าทางเดินหน้าบ้านยาวกี่เมตรกี่เซน นั่นก็คือให้เราทำการหาความยาวตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้นะครับ จนไปสิ้นสุดแผ่นที่ เก้าสิบ นะครับ ระยะทางมันจะต้องเกิดจากอะไรครับ ความยาวของกระเบื้อง เก้าสิบ แผ่นนั่นเองครับ กับความยาวตรงนี้นะครับของการโรยกรวดครับ เราก็จะต้องหาอะไรครับ หาความยาว ยี่สิบ เซนติเมตรคูณกับ เก้าสิบ เราจะได้ความยาวของแผ่นกระเบื้องนะครับ แต่ยังไม่ใช่ความยาวของ ทางเดินหน้าบ้านนะ เพราะว่าจะต้องมีอีก สิบห้า กี่ครั้งครับ นะครับ สองแผ่นเนี่ยจะมีการโรยกรวด หนึ่ง ครั้ง ฉะนั้น เก้าสิบ แผ่นจะมีการโรยกรวดทั้งหมดอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครั้งนะครับ ตรงนี้นะการโรยกรวดนะครับ แปดสิบเก้า จุดนะครับ บอกอย่างนี้แล้วกัน โอเคนะ ฉะนั้นมันจะเอา สิบห้า เซนติเมตร อ่ะ โทษทีครับ จะเอา สิบห้า มิลลิเมตร ตรงนี้ครับ คูณด้วย แปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ คูณด้วย เก้าสิบ นะครับ เราจะได้ระยะทาง เอาระยะทางทั้งกระเบื้องแล้วก็การโรยกรวดมารวมกันนะครับ วิธีคิดเราก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ เราจะทำการอธิบายข้อมูลที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับ ว่ากระเบื้องนะครับ มีทั้งหมดอยู่ เก้าสิบ แผ่นนะครับ แล้วก็ยาวแผ่นละ ยี่สิบ เซนติเมตร เห็นไหม เราก็จะหาความยาวของกระเบื้องทั้ง เก้าสิบ แผ่นได้ด้วยการเอา เก้าสิบ คูณกับ ยี่สิบ ครับ ได้ความยาวเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เซนติเมตร นะครับ หนึ่งร้อย เซนคิดเป็น หนึ่ง เมตร ฉะนั้นเหลือ สิบแปด เมตรนะครับ ถ้าคิดเป็นเมตรนะครับ การโรยกรวดนะครับ จะโรย สิบห้า มิลลิเมตรครับ เราก็เอามาใส่ครับ โรยทั้งหมดกี่ครั้งครับ โรยทั้งหมด แปดสิบเก้า ครั้งหรือ แปดสิบเก้า ช่องนะครับ ระยะความยาวของการโรยกรวดก็จะเท่ากับ แปดสิบเก้า คูณ สิบห้า ครับ ซึ่งได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร นะครับ เอาไปแปลงเป็นเมตรครับ นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง เมตร สามร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรครับ เอามารวมกันครับ ทีนี้ครับ สิบแปด รวมกับ หนึ่ง เมตร สามร้อยสามสิบห้า ตรงนี้นะครับ อันนี้เราสรุปมาแล้ว ได้เท่ากับ สิบเก้า นะครับ กับอีก สามร้อยสามสิบห้า นะครับ อันคำตอบก็คือ สิบเก้า เมตร สามร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้าที่ เจ็ดสิบสาม ครับ